ในช่วงเวลานี้จะมีคนบ้าอยู่ คนบ้าอยู่คนเดียว ที่ยังบ้าอยู่ อีที่อยู่ฝรั่งเศสยังบ้าอยู่ บ้าหาเงินอยู่ มันทำคลิปเป็นวรรคเป็นเวรอยู่นะ มันทำคลิปบ้าบอคอแตกอยู่นะ คืออีหานี่คือ แม่งด่าทุกคน กูแม่ง ไม่สนใจใคร เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะด่าลูกนอกไส้มัน แล้วถามว่าได้อะไรหรอ คุณไม่เห็นเลยว่า ตั้งแต่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ไปคบกับอีนี่นะ ไปคบกับอียานนี่นะ ชีวิตมันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงนะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์แม่ง คือกระแส ขากระแสเงียบขนาดนี้แล้ว คุณลองคิดดูสิว่า ผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนไม่มีใครนะไม่กล้าโผล่หัวเลยนะอยู่แต่ในรถแล้วก็ในห้องในรถแล้วก็ในห้อง ชีวิตยังวุ่นวนอยู่กับแค่สองอย่าง อยู่บ้านรถบ้านรถบ้านรถ จะโผล่อีกทีก็อยู่ในรถโผล่อีกทีก็อยู่ในบ้าน เริ่มไม่เห็นแสงเห็นตะวันแล้ว มันเป็นอย่างนั้น ทำตัวคล้ายๆอียานนะอียานก็อยู่ในบ้านทั้งวัน ผัวก็อยู่ในบ้านทั้งวัน ไม่ได้มีการไม่มีงานทำคือไม่ คนที่ มีการมีงานทำเขาไม่อยู่ในสภาพแบบนี้หรอกผมเชื่อนะ ผมเชื่อนะเขาไม่อยู่ในสภาพแบบนี้หรอก แล้วมันบอกว่าผัวมันเป็นวิศวกรเหรอ ผัวเป็นวิศวกร รถยนต์ของวิศวกรคันเท่ากระป๋องนี่เหรอ วิศวกรเพื่อชีวิตเหรอกูว่ากรรมกรมากกว่า <laughs> อ่ะจริงๆว่ากรรมกรมากกว่านะ สวัสดียาหัวร้อนครับผม ทุกคน อีหานี่นะอีหายานนี่นะ มัน ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศมันไม่เคยคิดอยากจะมากลับ มันไม่เคยคิดอยากจะกลับมาประเทศไทยเนี่ย ท่านไม่ลองคิดดูว่ามันเป็นอะไร คนเรานะ ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ยังคิดถึงพ่อถึงแม่เนาะ ทุกคนแหละ ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะ พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คนเรามันต้องแบบ อยากกลับมาหาพ่อหาแม่ อยากจะมากลับมาหาญาติ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าโทรศัพท์มันโทรคุยกันได้ทำไมมันไม่ได้ยากหรอก จริง ๆ แล้วเนี่ย อีนี่มันมีปัญหา มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันรับไม่ได้ สวัสดีพี่ขวัญครับผม มันรับไม่ได้ มันรับไม่ได้ในสิ่งสิ่งหนึ่งนะผมจะบอกให้ มันรู้สึกโกรธเกลียด โกรธเกลียดพ่อแม่ที่สร้างมันมาให้มันเป็นแบบนี้ จริงๆ ไก่กับพ่อไก่หมูกับพ่อหมูหมากับพ่อหมางัวกับพ่องัวพี่น้องเอ้ย ข่อยสิจับมันไป <laughs> ไว้อยู่คอกงัวหม่องเดียวกันเลย แล้วจะ ทำคอกวัวนี่แหละ ไอ้ ให้มันอยู่ในโซนนั่นแหละ ไก่ไข่ให้อยู่ตรงนั้น ไก่ไข่ก็อยู่หันละงัวก็อยู่หัน <laughs> หมูก็อยู่นั่น <laughs> จะได้ ให้มันอยู่ที่เดียวไป สวัสดีคุณสง่าครับผม มันมีปัญหา มันมีปัญหา ทุกคนลองคิดดูสิว่า มันไม่ยอมกลับมาประเทศไทยเลย ไม่ยอมโทรหาพ่อ20 ปี 20 กว่าปีไม่ยอมโทรหา ไม่ยอมติดต่อหาญาติพี่น้อง ไม่ยอมติดต่อหาญาติพี่น้อง แล้วก็พี่ชายมันตายเพราะว่าเป็นออทิสติกใช่ไหมล่ะ อย่าฟ้าว เดี๋ยวจะมีเรื่องนี้เล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องนี้เล่าให้ฟัง มันเป็นปมด้อย มันเป็นปมด้อยของอียาน มันเป็นปมด้อยของอียาน และที่สำคัญคืออียานเนี่ย เป็นคนเล่าเอง มึงเป็นคนเล่าเองยาน ตอนนั้นสนิทกันไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นสนิทกันไม่ใช่เหรอกับแม่กูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเล่าเรื่องปมด้อยของอียานให้ฟังนะไลน์นี้นะ คนที่ไม่ยอมกลับบ้าน คนที่ไม่ยอมกลับบ้านมา20 กว่าปี ครึ่งชีวิตนะ ครึ่งค่อนชีวิตไปแล้ว แล้วก็ ไม่เคยคิดว่ามันจะกลับมา คนมันมีปัญหาแน่นอนครับ แน่นอน แน่นอนว่ามันมีปัญหาแน่นอน มันมีปัญหากับใคร มันมีปัญหากับแม่มัน มันมีปัญหากับแม่แล้วก็มีปัญหากับพ่อยาเนี่ยมีปัญหากับแม่และพ่อนะ เพราะว่า คนอื่น ไม่เป็น คนอื่นไม่เป็นญาติพี่น้องไม่เป็นคือโอเคหมดแหละ ญาติพี่น้องมันอะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่า ไม่อยากจะฟาดนะครับ อยู่ในช่วงทำบุญอยู่ แต่ก็ อีหานั่นก็ผีเข้าผีออก ไม่ใช่ผีเข้าหรอกมันผีเข้าอยู่แล้ว มันไม่มีผีออกหรอก คุณรู้ไหมว่าทำไมอียานมันถึงเกลียด ยานน่ะทำไมถึงเกลียดแมวตาเพชรนะอันนี้มึงเล่นก่อนนะ เออยานมึงเล่นก่อนนะ มึงอ่ะเป็นคนเล่าให้แม่กูฟังเอง มึงเข้าใจไหมยาน มึงเป็นคนเล่าให้แม่กูฟังเองว่ามึงมีปัญหาอะไรกับครอบครัวมึง เออ นี่มันไม่แปลกนะครับที่ อียานมันจงเกลียดจงชังแมวตาเพชร ที่มันจงเกลียดจงชังแมวตาเพชรเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่มีเพื่อน ยานน่ะไม่มีเพื่อนไปอยู่ต่างประเทศน่ะไม่มีเพื่อน ส่วนอียานมันก็เป็นนักเขียนใช่ไหมล่ะ ยานน่ะเป็นนักเขียน แม่ผมนี่คือก็ชอบ เป็นคนชอบเลคเชอร์เป็นคนชอบอ่าน เป็นคนชอบอ่านหนังสือ นั่นแหละ ก็เลยไปสะดุดข้อความ ไปสะดุดข้อความการเขียนข้อความของอียาน ก็เลยสนิทกันรู้จักกันมา6 ปี คนที่รู้จักกันมา6 ปีเนี่ย นะครับมันปฏิเสธไม่ได้นะ ครับมันปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณจะไม่สนิทกันขนาดนั้น แน่นอนเขาสนิทกัน แมวตาเพชรกับอียานสนิทกัน มีอะไรก็จะปรึกษา เขาก็จะปรึกษาแม่ตลอด เพราะตอนนั้นเนี่ย มันโผล่หน้าไม่ได้ไง แม่ผมก็ไม่รู้ว่าอีนี่มันจะอัปลักษณ์ขนาดนั้น